สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ด่วน ประกาศจังหวัดนี้ สั่งปิดโรงเรียนทุกแห่ง ด่วน ประกาศจังหวัดนี้ สั่งปิดโรงเรียนทุกแห่ง เมื่อวันที่ สอง มกราคม หกห้า ที่ผ่านมา นายสมศักดิ์ จังตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ในฐานะประธานกรรมการติดต่อจังหวัดขอนแก่น ผู้อำนวยการศูนย์บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดขอนแก่น ลงนามในประกาศจังหวัดขอนแก่น เรื่องมาตรการการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมติดต่อจังหวัดขอนแก่น ฉบับที่ หกสิบ ตามที่จังหวัดขอนแก่นได้ออกประกาศตามมาตรการการเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมฉบับที่ ห้าสิบแปด โดยได้มีการผ่อนปลนตามมาตรการต่างๆ ตามสถานการณ์การแพร่ ตามประกาศจังหวัดขอนแก่น ฉบับที่ ห้าสิบเก้า เพื่อควบคุมป้องกันในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญ ที่ประชาชนได้รวมกลุ่ม จัดงานตามประเพณีท้องถิ่น งานทางศาสนา และงานรื่นเริง ตามประเพณีไปแล้วนั้น เนื่องจากตามรายงานการตรวจหาโควิด ประชาชนที่มีอาการสงสัย และกลุ่มเสี่ยงในเขตพื้นที่จังหวัดขอนแก่น จากห้องปฏิบัติการ เมื่อคืนวันที่ หนึ่ง มกราคม หกห้า ตรวจพบผลเป็นบวก จำนวน สองร้อยสามสิบสอง ราย เป็นการติดโควิด เพิ่มจำนวนค่อนข้างมาก เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงก่อนเทศกาลปีใหม่ ประกอบกับรายงานทางวิชาการ การแพร่กระจายสายพันธุ์โอมิครอน เป็นสายพันธุ์ที่แพร่ได้ง่าย โดยเฉพาะการรวมกลุ่ม หรือการจัดกิจกรรม ที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน ตามที่ฝ่ายสาธารณสุขกำหนด การไม่สวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ร่วมกัน การไม่จัดหรืออำนวยความสะดวกในการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล อย่างน้อย หนึ่ง เมตร และจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม มิให้แออัดในพื้นที่ขนาดปิด ห้า ตารางเมตรต่อคน ในพื้นที่เปิดขนาด สี่ ตารางเมตรต่อคน การล้างมือด้วยสบู่ทุกครั้งที่มีการสัมผัสสิ่งของที่อยู่ภายนอกตัว หรือที่สาธารณะเป็นต้น ทำให้การแพร่เป็นไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้น เพื่อยับยั้งป้องกันการแพร่หลังจากการรวมกลุ่ม หรือจัดกิจกรรมตามประเพณีหลังเทศกาลปีใหม่ เพื่อไม่ให้การแพร่กระจายของโควิด กระจายไปจนไม่อาจควบคุมป้องกันได้ จึงเห็นควรกำหนดมาตรการเท่าที่จำเป็น เพื่อควบคุมป้องกันการแพร่ในเขตพื้นที่จังหวัดขอนแก่น เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์แก่ประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่น จะได้กลับมาดำรงชีวิตตามปกติโดยเร็ว อาศัยอำนาจตามมาตรา ยี่สิบสอง วงเล็บหนึ่ง วงเล็บเจ็ด มาตรา สามสิบสี่ และมาตรา สามสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติติดต่อ พอศอสองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบแปด ประกอบข้อกำหนด ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่หนึ่ง ลงวันที่ ยี่สิบห้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ เจ็ด วงเล็บหนึ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการติดต่อจังหวัดขอนแก่น ตามมติที่ประชุมครั้งที่ สิบสี่ ทับ สองห้าหกห้า เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงออกคำสั่งไว้ดังนี้ ข้อ หนึ่ง ให้ยกเลิกมาตรการในข้อ สี่ ก แห่งประกาศจังหวัดขอนแก่น เรื่องมาตรการการเฝ้าระวังป้องกัน และควบคุมติดต่อจังหวัดขอนแก่น ฉบับที่ ห้าสิบแปด โดยให้ใช้มาตรการดังกล่าวต่อไปนี้แทน ก ให้ปิดโรงเรียนหรือสถานศึกษาในทุกระดับและทุกสังกัด และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทุกแห่งและทุกสังกัด โดยให้จัดการเรียนการสอนตามกระทรวงศึกษาธิการกำหนดออนไลน์ งดจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนออนไซต์ เว้นแต่เป็นสถานศึกษาที่ดูแลเด็กพิเศษและหรือมีเอกลักษณ์เป็นที่พักประจำให้สามารถจัดการการเรียนการสอนได้ แต่ห้ามนักเรียนออกจากนอกสถานศึกษา และห้ามผู้ปกครองหรือบุคคลภายนอกเข้าเยี่ยม ในสถานศึกษาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อ สอง ให้หน่วยงานราชการ โดยหัวหน้าส่วนราชการ หรือหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ประเมินและพิจารณากำหนดการปฏิบัติงานนอกสถานที่ของหน่วยราชการ Work from Home ตามระเบียบของทางราชการเต็มอัตราความจำเป็น โดยทั้งนี้ต้องพิจารณาความจำเป็นตามภารกิจความรับผิดชอบ ไม่ให้เสียหายแก่ราชการ และกระทบต่อการบริการประชาชน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อ สาม ขอความร่วมมือภาคเอกชน พิจารณาดำเนินมาตรการปฏิบัติงานนอกสถานที่ สถานที่ประกอบการ ร้านค้า และสถานที่อื่นๆ Work from Home เพื่อลดความเสี่ยง เช่น การสลับวันทำงาน หรือวิธีการอื่นใด เพื่อลดการสัมผัส หรือการรวมกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการติดโควิด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ ให้งดจัดกิจกรรมวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อ ห้า ให้ส่วนราชการหรือหน่วยงานราชการทุกแห่ง ทำการตรวจหรือสุ่มตรวจหาโควิด สำหรับหน่วยงานภาคเอกชน สถานประกอบการ ขอความร่วมมือในการตรวจหรือสุ่มตรวจหาโควิด ให้แก่พนักงาน โดยเฉพาะรายที่มีความเสี่ยงสูง หรือพนักงานเริ่มเข้าปฏิบัติงาน หากผลเป็นบวก ให้แจ้งเจ้าพนักงานควบคุม ติดต่อในพื้นที่ทันที หากผู้ใดฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งในประกาศนี้ ข้อ หนึ่ง มีความผิดตามมาตรา เก้า มาตรา สิบ และมาตรา สิบแปด แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ต้องระวังโทษไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และมีความผิดตามมาตรา สามสิบห้า และมาตรา ห้าสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติติดต่อ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้องระวังโทษไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และหากผู้ใดฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งในประกาศข้อ สี่ มีความผิดมาตรา สามสิบสี่ และมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติติดต่อ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศวันที่ สอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ